นี่ร้านโจ๊กร้านโจ๊กร้านโจ๊กแต่มีปาท่องโก๋ด้วยร้านนี้นี่ ร้านข้าวเปียกตอนเช้าๆนะนี่ มีปาท่องโก๋ขายด้วยมีกาแฟด้วยนะนี่เมื่อวานผมกินมากาแฟอร่อยมาก <laughs> แต่ไม่ใส่คอฟฟี่เมท <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมากินอีกเนี่ยวันนี้รู้สึกว่ากาแฟอร่อย อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ขนมอึ่ง
ขนมอึ่งป่ะภาษาทางลาวนะ
ครับ
ขนมอึ่งนะ
ไทยจะเรียกซาลาเปาทอด
ซาลาเปาทอดไทยนะ อันนี้ปาท่องโก๋เมืองลาวเรียกปาท่องโก๋เหมือนกันบ่
ครับ
ปาท่องโก๋
ขนมคู่
ขนมกูอ๋อขนมคู่ขนมคู่คนลาวเรียกขนมคู่ มันจะคู่กันนะเขาเรียกขนมคู่ แน่กำลังทอดเลยร้อนๆนี่แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งอันนี้คนละแบบนี่อันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นไส้ครีมไส้ใบเตย
ไส้ครีมไส้ใบเตยอันนี้โดนัทอันนี้แฮมเบอร์เกอร์อันนี้ อะไรนะ
อันนี้ ปาจิปาเต้
ข้าวจี่ปาเต๊ะ ข้าวจี่ปาเต๊ะเนาะ เบอร์เกอร์ อ๋อนี่สุกแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่สุกแล้วสุกแล้วร้อนๆอ๋อนึกว่าจะมาเทเลยแหมผึ่งก่อนนะให้น้ำมันมันสะเด็ดก่อน เก่งนะเนี่ยไม่ไปเรียนเหรอ
จบแล้ว
ลูกบ่าวจบแล้วเหรอ อ๋อเรียนจบแล้วที่ไหนเมืองไทยหรือเมืองนี้
อยู่ลาวนี่แหละ
เหรอ
มหาลัยแห่งชาติ
โอ้พูดภาษาอังกฤษได้เหรองั้นนะ
ไม่ได้
<laughs> มหาลัยแห่งชาติเอ้ามันเสียนั่นเนี่ย
ไม่เรียนภาษา
เสียนั่นเนี่ย <laughs> มหาลัยแห่งชาติพูดอังกฤษไม่ได้เนี่ย ที่นี่ต้องพูดได้เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ ฝรั่งเยอะมากถ้าพูดได้จะได้เปรียบใช่ไหม เราจะได้เปรียบมากเรื่องของภาษา นี่ครับ นี่เสร็จแล้วนี่แบบนี้โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขายคู่ละเท่าไหร่
คู่ละ2 บาทคู่ละ1,000 กีบ
คู่ละ 1,000 กีบ2 บาทนะครับ นู่น อ๋อเขาจะเป็นทำแล้วก็ห่อให้แบบนี้นะข้าวจี่ปาเต๊ะ ข้าวจี่ปาเต๊ะ นี่ตรงนี้จะเป็นข้าวเปียกมาดูข้าวเปียกก่อน ข้าวเปียกนะข้าวเปียก นี่ข้าวเปียกเป็นหม้อๆเลยขายกันนะ ข้าวเปียกใส่หมูนะฮะเจ้านี้อร่อย นี่คนมากินเยอะร้านนี้ ขายวันละ2 หม้อหมดแล้วหมดเลยเขาบอกนะ เครื่องปรุงก็ปรุงกันเองนะใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไปตรงนี้ แต่ผมชอบกินจืดๆนะไม่ปรุงเลย ใส่พริกใส่ผงนัวใส่อะไรก็มาใส่กันตรงนี้บีบมะนาว อ๋อถ้าเพิ่มไข่ก็มีอะไรนั่นไข่ลวกหรือไข่อะไร อ๋อไข่ลวก ใครอยากกินโจ๊กไข่ลวกก็บอกเขาได้นะเพิ่มไข่ นี่เวลาตักเขาจะตักแบบนี้ นี่แม่ค้าโดนแดดไม่กลัวดำเหรอ
ดำแล้ว
ดำแล้วเหรอเออตรงนี้ทะเลมันโดนแดดทุกวันเลยนะแล้วไม่หาที่กั้นก็ ไม่หาที่กั้นเหรอ
เป็นอย่าง
เดี๋ยวแม่ค้าดำมา
ค่าดำแล้ว
ไม่ดำหรอกยังขาวอยู่ <laughs> ยังได้อยู่ <laughs> ดำดีสีไม่ตก ขาวสกปรกคบไม่ได้ นี่อันนี้คือ10,000 กีบ20 บาท ถ้าใส่ไข่เท่าไหร่เพิ่มอีกเท่าไหร่
15,000
อ๋อใส่ไข่5,000เป็น15,000 30 บาท สวัสดีครับเชิญครับโจ๊กอร่อยนะเจ้านี้ คนไทยเหรอ
คนไหน
เออนี่ร้านนี้อร่อยผมกินแล้ว ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อย <laughs> นี่ใส่หมูใส่หมู20 บาท20 บาท เมื่อวานผมกินเส้นข้าวเปียกไอ้เส้นใหญ่ไป เอ้วันนี้เราจะลองกินโจ๊กดีไหมเนี่ย
โจ๊กใส่ไข่
ดีนะลองดูนะ โจ๊กใส่ไข่แล้วก็กาแฟวันนี้นะ เดี๋ยวจัดให้ด้วย เอากาแฟดำเลย กาแฟโบราณนั่นแหละ คนมากินเยอะมากนะนู่นน่ะตอนเช้าๆนู่นน่ะ
ถ้ามือแค่หลายมันเต็ม
อ๋อมีเฝอนำบ่มีเฝออ๋อก็มีเฝอด้วยนี่เฝองัวมีปะ เฝอบ่อเฝอบ่อมีปะมีด้วย เป็นตุ๋นหรือว่าเป็นเนื้อสด
เป็นเนื้อสด
อ๋อใช้เนื้อสดเหรอ ผมชอบกินเนื้อตุ๋นนะ
ส่วนเนื้อนุ่มจ้ะ
ตุ๋นให้เปื่อยเลย โอ้นี่มาอุดหนุนประจำเหรอครับนี่ อ๋อเนี่ย
มือ
กินทุกมื้อเลยเฮ้ย มันกินง่ายนะกินง่ายๆ นี่เอาตักเลยตักเลยแล้วก็กาแฟ โจ๊กใส่ไข่กาแฟอันนี้เป็นเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์หมูทอด
เบอร์เกอร์หมูทอด
แม่กาแฟดำมาได้จองนึงเด้อ
อ๋อ
อร่อยมาก
เจ้านี้อร่อยมากเพราะว่า คนมาซื้อเยอะ เช้าๆก็ต้องกินของแบบนี้แหละ กินง่ายๆกินอาหารเช้าง่ายๆอย่าไปกินของหนักมันจะหนักท้อง
ลาว
อ๋อนี่ผ่าอย่างนี้เลยเหรอ ผ่าเตรียมไว้หรือว่าเขาสั่งแล้วเนี่ย
ปลาใส่ ขายเลย
อ๋อกำลังจะทำ
อ่า
แบบนี้
เนาะ
อันนี้ข้าวอะไร ทำเองหรือว่าซื้อมา
ซื้อมา
ซื้อเอา
อ๋อซื้อมาง่ายกว่าเนาะ
ไม่ทำหรอกทำ
คนลาวนี่เขาจะกินคล้ายๆฝรั่งนะ เนี่ยที่ฝรั่งเศสนำเข้ามาเนี่ยนะ มาจากฝรั่งเศสนั่นเนี่ย
ของลาว
อ๋อใส่มายองเนสเหรอ
ของลาว
กาแฟดำให้เรา
เนี่ยบาเก็บทางไหนเขาเรียกบาเก็บอะทางเวียดนามเวียดนามก็กินแบบนี้
กาแฟดำให้เราอ๋อจะไป
ลาวเวียดนาม
ของเวียดนามไม่อร่อย
มัดละวะ
เหรอ
มันจะไม่มีข้างใน ข้างในยังไม่มี
อ๋อ นี่เขาใส่ตับเป็ดนะถ้าเป็นฝรั่งเศสอ่ะจะใส่ตับเป็ด
อ่า อะไร
ตับเป็ดเจ้าทาอย่างเจ้าทาอันนี้บอก อ๋อ
ปาร์ตี้
ปาเต้ปาเต้
ปาเต้ตับหมู
อ๋อเป็นตับหมู ปาเต้ตับหมู อ๋อเดี๋ยวผมไปทางนู้นก่อนนะเดี๋ยวไปดู โจ๊กก่อน นี่โจ๊กมาแล้วโจ๊ก30 บาทถ้วยเบลเลอร์เบอเทอร์เลย30 บาทถ้วยเบลเลอร์เบอเทิมนะฮะ นี่ คนนั่งกินเยอะเลย อ๋อเขาจะให้นี่มาด้วยนะ <laughs> แต่ผมไม่เคยกินเลยเขาจะให้ ถั่วงอกกับมะนาวมานะ แปลกดีเหมือนกัน นี่ครับนี่โอเคเลยเนี่ย ของแซ่บชาวลาว โจ๊กโจ๊ก นี่ โอ้มันจะเป็นแบบ นี่หยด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  ครับ มันจะหยดหยดงี้ หยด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 ใส่งี้ นี่แบบนี้แหละ แบบนี้แหละถึงจะอร่อย มันยังร้อนอยู่นะมันยังร้อนอยู่โอ้ดูควันดิ กินโจ๊กเขาบอกไม่ให้คนมากนะ ถ้าคนมากมันจะ ดูไม่น่ากินนะนี่ บางคนมาคนคนคนใส่กันเละเลย <laughs> แบบนี้กำลังกิน นี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อาหารการกินอาหารเช้านะครับ เมืองวังเวียงประเทศลาวครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เพจนะครับแล้วก็ YouTube นะครับ SunitJo Travel นะฮะ สวัสดีครับ